สวัสดีครับพบกับพวกเราทีมงานหงส์หยกแปดริ้วนะครับวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดอ่างทองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับมีที่มีการเลี้ยงเพาะพันธุ์นะครับนกสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นนกซันคอนัวนะครับหรือว่านกหงส์หยกนะครับแต่ก่อนอื่นก็ มาทำความรู้จักกับเจ้าของฟาร์มก่อนครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอ่อผมชื่อต้อมครับ
ครับผม
สกายฟาร์ม
ครับผมอ่าก็ก่อนอื่นให้พี่ได้ พูดถึงความเป็นมาในการเริ่มเลี้ยง นกสายพันธุ์ต่างๆนะครับ
พอดีเป็นเหมือนเลี้ยงเสริมขึ้นมาจาก
อืม
ป่า
ครับผม
ปกติจะทำเพาะปลาสวยงาม
ครับ ครับ
แล้วก็ เลี้ยงนกเสริมขึ้นมาเป็นรายได้เสริม
อืมครับผม
ก็เริ่มต้นจากซัน
ครับ
เก ระเบิด
ครับผม
หงส์หยก
ครับ ก็คือชนิดแรกที่เลี้ยงเลยก็เป็นซันคอนัว
ใช่ครับ
อืมซันคอนัวนี่ความเสน่ห์หรือว่าความน่ารักของมันอยู่อยู่ตรงไหนครับที่ถึงตัดสินใจเลี้ยงในนกกลุ่มนี้
ก็จะเป็นสีสันแล้วก็ซื้อง่ายขายคล่อง
อืม อืมครับผม และในเรื่องอวิธีการเลี้ยงการดูแลอันนี้ยากไหมครับในการเลี้ยง
ไม่ยากครับง่าย
ครับผม เราต้องดูแลเขายังไงบ้างในในหนึ่งวันต้องจัดการเขาอะไรบ้าง
อาหารผลไม้น้ำ
ครับผมก็คือแค่นั้นเขาก็สามารถดูแลตัวเองได้
ใช่ครับ
แล้วใน นกซันคอนัวเวลา คนที่เขาอยากจะเริ่มเลี้ยงเขาควรเริ่มจากเป็นลูกป้อนหรือว่าเป็นนกพ่อแม่พันธุ์หรือว่านกรุ่นดีครับ
ก็เริ่มจากลูกป้อนมันก็จะ เชื่อง
อืมครับ
ติดคนกว่า
ครับผม
แต่ถ้าบางบางคนจะเพาะพันธุ์อะไรก็ซื้อเป็นนกอายุ
อืมครับผม
ก็จะ save ระยะเวลา
ครับ ก็คือถ้าเป็นลูกป้อนก็ต้องใช้ระยะเวลาในการเลี้ยงหน่อย
ครับ
นกพวกนี้กว่าจะทำได้เขามีอายุกี่ปีขึ้นไป
ประมาณปีครึ่งครับ
ประมาณปีครึ่งสามารถจับเข้าคู่ได้
ครับ
นกซันคอนัวนี่เขาต้องตรวจเลือดอย่างเดียวใช่ไหมพี่ในการแยกเพศ
ใช่ครับ เสกเพศเอา
อ่าครับผมก็คือถ้าจะเลี้ยงนกซันคอนัวก็คืออ่าควรเริ่มอ่าจากลูกป้อนก็ดีถ้าเรามีระยะเวลาในการในการเลี้ยงมันก็จะเชื่องด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็ง่ายในการดูแลถ้าเป็นนกอ่านกรุ่นนกพ่อแม่พันธุ์อันนี้ก็ควรที่จะ เลือกฟาร์มที่เขาไว้ใจได้
อ่า
อ่าเพราะบางทีก็พูดกันตามตรงอาจจะมี นกปลดบ้างอะไรบ้างมันก็อาจจะเอามาเพาะพันธุ์แล้วอาจจะไม่ไข่อาจจะไม่ได้ลูก
ใช่ ไม่ได้ผลอย่างที่ตั้งใจ
อืม ครับผมก็คือถ้า อยากที่จะเริ่มเลี้ยงจริงๆก็แนะนำเป็นเป็นลูกป้อน
ครับ
ใช้เวลาก็ประมาณปีครึ่งถึงจะ ถึงจะขึ้นทำได้
ได้ ได้ผลผลิต
ครับผมแล้วระยะเวลาของการให้ผลผลิตเขาอายุยืนไหมในนกซันคอนัว
ก็อายุยืนนะครับ
ครับผม เขา ให้ผลผลิตเป็นปีหรือว่าตลอดทั้งปี
ตลอดทั้งปีครับ
อืมตลอดทั้งปี
ปีหนึ่งก็ประมาณสี่รอบ
ครับผม ก็ขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่า
ความสมบูรณ์
วิธีการเลี้ยงการดูแลความสมบูรณ์
ครับ
นกทุกชนิดถ้าเลี้ยงแล้วมีความสมบูรณ์ก็คือเขาก็จะให้ผลผลิตเขา
ครับ
เรื่อยๆ แล้ว ไซส์กรงที่เหมาะสมในการเลี้ยงนกซันคอนัวประมาณไซส์ประมาณไหนครับพี่
ก็ หกสิบเซนขึ้นไปครับ
อืมหกสิบเซนได้หมด
หกสิบเซนเก้าสิบเซนแล้วแต่พื้นที่
ครับผม ครับ ถ้าเรามีพื้นที่กว้างๆกรงใหญ่หน่อยก็ดี
ครับ
เขาก็จะได้มีพื้นที่ในการ ในการบิน
บิน
ในการออกกำลังกาย แต่ถ้าเรามีพื้นที่ที่แคบก็สามารถลดขนาดของกรงได้
ครับ
ปรับ เขาเรียกว่าปรับให้เหมาะสม กับพื้นที่ของแต่ละแต่ละบ้านของแต่ละฟาร์มนะครับ
แต่ละบ้านครับ
ซึ่งที่นี่ก็ก็จะใช้ใช้ ไซส์กรงค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อย
ครับ
วิธีการ เข้าคู่การเพาะพันธุ์นกซันคอนัวมีมีเทคนิคในการเข้าคู่ไหมหรือเรารู้เพศผู้เมียเราสามารถจับเขาใส่กรงเพาะพันธุ์ได้เลย
ก็ เสกเพศแล้วก็เลือกตัวที่สมบูรณ์เข้ากัน
อืมครับผม
ไม่ไม่มีอะไรมากครับ
ครับ ซึ่งรังเขาก็ มีจำหน่ายตามร้านทั่วไปก็สามารถเอามาติดตั้งได้เลย
ใช่ครับ มาตรฐานเลยครับ
ครับผม แล้วฤดูผสมพันธุ์เราต้องมีอาหารเสริมให้เขาไหมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผลไม้อะไรเงี้ยครับเน้นผลไม้ซะมากกว่าแล้วก็ถ้ามีลูกเงี้ยก็จะเสริมเป็นขนมปัง
อืม ครับผม ครับ ผลไม้ก็สามารถกินผลไม้ได้ตามฤดูกาลของบ้านเรา
ครับ แล้วก็มีพวกหญ้าหญ้าขนอะไรเงี้ย
อืม ครับผมก็เป็นวิตามินเสริมตามธรรมชาติ
ครับ
แล้ว โดยส่วนมากซันคอนัวเขา เวลาเขาเขาไข่ออกมาเนี่ยคือเรามาฟักเองหรือว่าเราปล่อยให้พ่อแม่เขาเลี้ยง
ของที่นี่จะเป็นพ่อแม่พ่อแม่ฝักครับ
อืมเป็นพ่อแม่ฟักแล้วก็ให้พ่อแม่เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงด้วย
ครับแล้วก็พอพอได้ไซส์เงี้ยค่อยออกออกมาป้อน
อ่า อืมครับผมก็ต้องรอให้เขาโตมาระยะหนึ่งอาจจะไซส์แตกขนพาย
ใช่ครับ เออจะมาเป็นเอาออกเป็น หนังเลยครับ
อ๋อเอาเป็นหนังแล้วเราก็ค่อยมาป้อนเสริม
ครับ ใช่ครับ
อ่าครับผมก็คือส่วนส่วนที่เห็นส่วนด้านนี้ก็เป็นเป็นลูกป้อนที่โตมา
ใช่ครับ
จากจากลูกเพาะในฟาร์มของเราเอง
ใช่ครับ
อันนี้เราก็เก็บเอาไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์หรือรอจำหน่ายอ๋อเป็นพ่อแม่พันธุ์
ใช่ ครับ
อันนี้ ถ้าเราอยากจะรู้เพศเนี่ยเราตรวจเขาได้ตั้งแต่เด็กหรือเราต้องรอให้เขาเป็นนกโตก่อนถึงถึงตรวจอ๋อได้ตั้งแต่เด็กเลย
ได้ตั้งแต่เด็กเลยครับ โดยการเจาะเลือด
อืมครับผม ซึ่งวิธีการเลี้ยงการดูแลก็ก็ไม่ได้วุ่นวายไม่ได้ยาก
ครับ
แต่ว่า ข้อควรระวังก็น่าจะเป็นแค่เรื่องเสียงอย่างเดียว
ใช่
เสียงเขาค่อนข้างที่จะ
เสียงดัง
ที่จะเสียงดังหน่อยถ้าเรามี พื้นที่บริเวณกว้างก็ไม่เป็นไรสามารถเลี้ยงได้หลาย
ครับ
ๆ คู่ แต่ถ้าพื้นที่ถ้าเป็นหมู่บ้าน หรือว่าพื้นที่บริเวณ อ่าไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ติดมีบ้านติดติดกันก็คืออาจจะ รบกวนหน่อยเสียงมันอาจจะรบกวนกับกับข้างบ้าน
ว่าถ้ายิ่งจำนวนเยอะยิ่งเสียงดัง
ครับผมเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้ชอบเสียงนก
ครับ
อ่าอาจจะอาจจะสร้างความรำคาญได้ จะเลี้ยงนกชนิดใดก็แล้วแต่ก็คือ ก็ต้องดูสภาพแวดล้อมความเหมาะสมด้วย
ครับ
มีนกหลากหลายชนิด นกเสียงเบากว่านี้ก็มี แต่ sun conure น่าน่าจะ น่าจะดังสุดในบรรดาในบรรดานกขนาดไซส์ไซส์กลางไซส์กลางเล็กนะครับ นกชนิดอื่นๆก็อาจจะเสียงเบาหน่อย นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านของ เออนก
สัตว์ของนัว
sun conure นะครับผม อันนี้ก็ก็ก่อนหน้านี้อาจจะมีจำนวนเยอะกว่านี้ใช่ไหมพี่
มีห้าสิบคู่
อืม ตอนนี้ก็คือลดจำนวนลงหน่อย
ใช่ครับ
อ่า ครับผม
เมื่อก่อนจะเลี้ยงอยู่ด้านใน
อ่า ครับผม ตอนนี้ก็เป็น อ่า ฤดูของการวางไข่นก sun conure ไหมครับ
มันวางทั้งปีครับเพราะว่า
อ๋อมันวางทั้งปี อ่า แล้ว
ไข่เสร็จพักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไข่ใหม่
ครับ แล้วในในช่วง ปีเนี้ยร้อนค่อนข้างที่จะ มากกว่าปีผ่านๆมา มันมีปัญหาในการเพาะพันธุ์ในการเลี้ยงนก sun conure
ก็มีผลครับมีผล
แล้ว พี่จัดการยังไงครับ วิธีการแก้ไข
ก็ถ้าอย่างถ้าอย่างเป็นเกย์เป็นแอฟริกันเกย์ก็จะมีสเปรย์น้ำ
ครับ ครับ อืม ครับผม
หลังคาเพื่อลดร้อน
ครับ ครับ
เปิดพัดลม
ครับ แล้วถ้าเป็นพวก sun conure อันนี้เราก็
อันนี้มันพอดีมันอยู่ใต้ใต้ร่มไม้
อ๋อ อยู่ใต้ร่มไม้เขาก็ไม่ค่อย
อ่าไม่ร้อนมาก
ไม่ค่อยร้อนอะไรเท่าไหร่ อ่า ก็ค่อนข้างบรรยากาศก็ค่อนข้างตามธรรมชาติ อากาศถ่ายเท นะครับ อันนี้เป็นส่วนของของ sun conure อ่ะด้านนี้ให้พี่ให้พี่แนะนำหน่อย ด้านนี้เป็นพวก
เป็น sugar glider ครับ
เป็น sugar glider sugar glider นี่คือ โดยโดยปกติแล้ว วิธีการเลี้ยงเขายุ่งยากไหม อาหารหลักๆเขาคืออะไรบ้าง
ก็ ผลไม้อาหารเม็ด
ครับ ครับ
น้ำ ก็ไม่ยุ่งยากครับว่า
ครับผม
แต่พวกนี้จะเป็นสัตว์หากินเวลากลางคืน
อืม กลางวันเขาก็จะนอน
ใช่ครับ
อ่า กลางคืนเขาถึงจะออกมาวิ่งเล่น
ครับ
แล้วตลาดของ sugar glider นี่เป็นยังไงบ้าง
ก็ ขายเป็นให้คนไปเลี้ยงภายในประเทศอะไรเงี้ยครับ
อืม คือคือตลาดเขาก็ไปได้เรื่อยๆ
ครับ
ใน sugar glider
แล้วแต่สีแล้วแต่อะไร
อืม ก็คือเขาก็มีเขาก็มีสี อ่า สีสันหลากหลายพอสมควร
ครับ
อ่า ก็คือ ส่วนวิธีการเลี้ยงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร นอกจากผักผลไม้แล้วเขาก็จะมีอาหารเม็ดด้วย
ใช่ครับ
อ่า อาหารเม็ดก็เราให้เป็นอาหารหลัก ส่วนผักผลไม้ก็เป็นอาหาร อาหารเสริม
แต่จริงๆจริงๆเป็นผลไม้เป็นเป็นหลักแล้วก็
อ๋อผลไม้เป็นหลักอืม
อาหารเม็ดนี่จะเสริม
อ๋อ อาหารเม็ดนี่คือเราเราก็เป็นเป็นอาหารเสริมแทน
ครับผม
อายุเขา โดยเฉลี่ยอายุเขาประมาณสักกี่ปี ที่ที่จะมาผสมพันธุ์กันได้
ผสมพันธุ์เหรอครับก็ประมาณปีปีกว่า
ครับแล้วอายุเขายืนไหมในใน
ๆก็
ชูการ์ไรเดอร์
เกือบเกือบเกือบสิบปีนะครับ
อืมก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละคน
ครับ
อันนี้โดยโดยส่วนมาก ลูกค้าที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาซื้อไปไปเลี้ยงเป็น เป็นเชื่องหรือว่าเขา
ใช่จะ
อ๋อ
ซื้อจากเล็กหน่อยแล้วก็ไปเลี้ยงเชื่อง
อ๋อครับผมก็เหมือนไปไปเลี้ยงปล่อยให้ไต่ตามตัวอะไรอย่างนั้นเป็น
ใช่ครับคล้ายๆกระรอก
อ่าครับผมแล้วลักษณะเขาก็จะคล้ายๆกระรอกตัวเล็กๆน่ารักน่ารักหน่อย
ครับ
อันนี้เขาก็ออกลูกมาเป็นตัวเลยใช่ไหมพี่อ่า
เป็นตัวครับพิเศษจะมีตัวเมียจะมีถุงหน้าท้อง
อ๋อคล้ายๆจิงโจ้
ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะอยู่ เล็กๆครับ
ลูกเขาก็จะอยู่ในในถุงหน้าท้อง แล้วโดยเฉลี่ยเขาออกทีละกี่ตัวครับลูก
ก็ประมาณสองสองถึงสาม
สองถึงสามตัวอ๋อ เขาก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าในในถุงในกระเป๋ากระเป๋าหน้าท้อง
กระเป๋ากระเป๋าหน้าท้อง
แล้วนานไหมกว่าเราจะแยกหรือเขาอยู่กับพ่อกับแม่อย่างนี้เขาได้จนโต
ให้ให้พ่อแม่เลี้ยงแล้วก็พอได้ไซส์เงี้ย
ครับ
ลืมตาอะไรเงี้ยเราค่อยมาเอา เอาไปเลี้ยงต่อ
อืมครับผม แล้ววิธีการเลี้ยงก็คือเราก็ต้องมีกล่องแบบนี้ ให้เขาอยู่ด้วย
ครับ
อ่า แต่กล่องก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดมิดชิดทั้งหมด อืมก็เหมือนว่าเป็นที่เป็นที่นอนเป็นที่อาศัยของเขาอ่า
ที่นอน ว่ากลางวันกลางวันก็ชอบแบบมืดๆหน่อย
อืมครับผม
มดมดอยู่ในเศษผ้าอะไรเงี้ย
ก็ อืมเขาก็ชอบอยู่ในที่มืดๆเราก็อาจ
ครับแล้วกลางคืนก็ออกมา วิ่งเล่น
อืม เราก็อาจเอาเศษผ้าอะไรใส่ไว้เป็นที่หลบของเขา
ครับ ครับ
อ๋อก็คือเป็นสัตว์กลางคืนกลางคืนเขาก็จะออกมาหากินออกมาใช้ชีวิตในกลางคืน
ครับ
ส่วนกลางวันเขาก็จะจะนอนซะมากกว่า
พักผ่อน
ครับผม แล้วถ้าในช่วงอากาศร้อนๆนี่เขาอยู่ได้เขาทนต่อสภาพแวดล้อมทุกทุกรูปแบบไหมร้อนฝนอะไรเขาอยู่ได้
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ สภาพอากาศบ้านเราก็โอเคเลย
อืมครับผม
ปีนี้ร้อนร้อนก็ต้องเปิดพัดลมช่วย
อืมแสดงว่าก็ถ้าร้อนอบอ้าวมากๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ ครับ
ก็น่าจะอยู่ในอุณอุณหภูมิปกติ
อ่า
อ่าไม่ร้อนแล้วก็ไม่ไม่ชื้นจนเกินไป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะที่พี่ก็ก็เลี้ยงแล้วก็พัฒนาอยู่
ครับ
สีสันเขาหลากหลายไหมในการในการที่พัฒนาโดยส่วนมากคนที่เขาเลี้ยงเนี่ยเขาเลี้ยงพัฒนาในเรื่องของสีสันหรือว่าในเรื่องของโครงสร้าง
ตอนนี้ตอนนี้ก็จะมาเรื่องสีสูงขึ้นมาเงี้ย
อืม
คนเลี้ยงก็จะเลือกสีสูง
ครับผม
normal ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แหละ
อืมก็มีการพัฒนาจากสีพื้นๆขึ้นมาก็
ครับ เพราะมันตอนนี้ก็จะมีครีมิโนมีอาบิโน
ครับ ครับผม ก็จะเป็นพวกตาแดง
ครับ
อ่าถ้าถ้าแรกๆเลยก็ก็จะยังไม่ค่อยมีตาแดงเท่าไหร่อันนี้ก็พัฒนามามาเป็นพวกตาแดง
ใช่
ก็เป็นพวกพวกขาวตาแดงแบบนั้นไหมพี่
ใช่ครับ
อ่าขาวตาแดงซึ่งตอนนี้
แล้วตอนนี้ราคาก็ไม่แพงแล้ว
ครับอ่า
ราคาถูกลงมา
ก็สามารถ
จับต้องได้
ครับสามารถหาซื้อหรือว่าเอาไปเลี้ยงเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นสัตว์เชื่องก็ได้เป็นอีกหนึ่งชนิดคล้ายๆกับรอก แล้วก็ผมมองดูแล้วก็คือ
ใช่ครับ
อาหารการกินก็ไม่ได้ยุ่งยากแล้วก็ไม่น่าจะเปลืองสักเท่าไหร่
ครับ
อ่าเลี้ยง
ผลไม้ตามฤดูกาลได้เลยครับ
ครับผม เลี้ยงง่ายๆนะครับก็คือ ผลไม้ก็กินได้เกือบทุกชนิดด้วย
ครับ
แล้วน้ำ วิธีการดูแลเราต้องเปลี่ยนน้ำให้เขาทุกวันไหมพี่
ก็เปลี่ยนน้ำทุกวันครับ
อืมครับผม แล้วแบบนี้เราเลี้ยงเขานอก กรงได้ไหม
ถ้าพวกเชื่องเชื่องก็ได้ครับ
อืมก็คือถ้าเราป้อนเขาตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาจะเชื่องติดคนเลย
ใช่ แต่นี้ส่วนใหญ่เป็นพ่อแม่ก็
อ่า
กรงละคู่
ครับผม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับในการเลี้ยง ชูการ์ไรเดอร์นะครับอ่านี่เป็นอีกส่วนหนึ่งในการเลี้ยง
ใช่ครับ
sugar glider นะครับเดี๋ยว อ่าให้พี่พาเดินไปดูด้านนอกหน่อยด้านนอกก็จะเป็นเป็นกรงรวมของนกหงส์หยกไหมพี่
ได้ครับ ใช่ครับ
อ่า นกหงส์หยกนี่มันมามันมาในช่วงแรกที่ ที่พี่เริ่มเลี้ยง sun conure หรือว่ามาในช่วงท้ายๆแล้วครับ
ช่วงท้ายๆครับ
อืม
พอดีคุณพ่อเขาชอบเขาก็เลยซื้อมาเพาะ
อืมครับผม ก็เลยใส่ไว้เป็นกรงรวมแทน
ครับตอนแรกตอนแรกก็มาแยกเป็นคู่ๆตอนหลัง
อืม
ไม่ค่อยมีเวลาก็เลย
ครับผม
เอามารวม
ครับ และการเลี้ยงกรงรวมแบบนี้มี มีปัญหาในการแย่งรังในการตีอะไรอย่างนี้ไหมพี่
ไม่มีครับ
อ่าก็แสดงว่าคือขึ้นอยู่กับ เขาเรียกว่าจำนวนนกแล้วก็ กรงที่ค่อนข้างที่จะมีความกว้างพอสมควร
ครับ
ถ้าแคบไปแล้วจำนวนนกเยอะเขาก็อาจจะเกิด
ทะเลาะกันได้
เกิดการทะเลาะกันตามธรรมชาติของแล้วเพราะว่านกหงส์หยกก็เป็นเป็นสัตว์สังคมเขาก็จะอยู่รวมกันเป็นหมู่บางที
ครับ ครับ
นกหลายๆตัวหลายๆคู่ แต่ว่า กล่องฟักหรือว่ารังมีน้อยบางทีเขาอาจจะ มีการแย่งรังกันบ้างตีกันบ้างอ่า
แย่งพื้นที่กัน
อันนี้เราก็เลี้ยงไว้เป็นเป็นดูเล่นดูเพลิดเพลิน
ใช่ครับ
ไม่ได้คาดหวังใน
ผลผลิตเท่าไหร่
ในผลผลิตอะไรสักเท่าไหร่
ครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นอีกอีกส่วนหนึ่งนะครับในนก สายพันธุ์นกแก้วขนาดเล็กหรือเรียกง่ายๆก็นกหงส์หยกนะครับสายพันธุ์ฮอลแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดที่
ครับ
หัดเลี้ยงนกหรือคนอยากที่จะเลี้ยงสัตว์หลายๆคนก็ผ่านมือแล้วกันเป็นนกผ่านมือ
อ่า นกเริ่มต้น
ครับหลายๆคนก็เริ่มจากนกหงส์หยกเนี่ยแหละแล้วก็ค่อยๆ ไต่ระดับเปลี่ยนแปลงไปเองไปสู่นก sun conure นก ringneck หรือว่านกสายพันธุ์ที่ที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับหลายๆท่านเมื่อก่อนอาจจะเรียกว่าเป็นเป็นนกคูก็ได้เพราะว่าในเรื่องของ
ครับ
วิธีการเลี้ยงเขาก็ไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่การดูแลก็ง่าย
เลี้ยงง่าย
แล้วก็ ราคาจับต้องได้ตลอดอ่าราคาไม่ได้แพงมากครับผม
อ่าราคาไม่แพง
ซึ่งเมื่อเมื่อก่อนถ้าคนเริ่ม อยากจะเลี้ยงสัตว์ก็มองหงส์หยกเป็นอันดับแรก แต่เดี๋ยวนี้ก็คือมีหลากหลายสายพันธุ์ ที่หลายๆคนสามารถที่จะเลือกซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นเป็นสัตว์ปีกหรือว่าเป็นพวก sugar glider หรือว่าอะไรก็ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรเท่าไหร่
ครับ
ก็สามารถ สามารถเลี้ยงได้นะครับนี่ก็เป็นเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากมายนะครับด้วยกับบรรยากาศที่ค่อนข้างที่ที่จะเย็นแล้วนะครับก็ ฝากเอาไว้อีกหนึ่งสถานที่นะครับอีกหนึ่งฟาร์มแล้วกันนะครับ ก็เป็นทั้ง มีทั้ง sun conure มีทั้ง sugar glider นะครับแล้วก็มีเลิฟเบิร์ด
จะมีเกก
บางส่วนมี grey ด้วยนะครับเดี๋ยว grey นี่อยู่ด้าน
ด้านด้านหลัง
เกอยู่ด้านนู้นด้านนู้นเดินไปดูได้ไหมพี่อ่าได้งั้นเดี๋ยวเดินไปดู
ครับ ได้ครับ
grey กันหน่อยอันนี้ก็เป็นส่วนของ grey นะครับ
แอฟริกันเกย์
อ่า African grey African grey โดยส่วนมากนี่ก็คือ ค่อนข้างที่จะเชื่องโดยธรรมชาติไหมพี่
ถ้าจากลูกป้อนก็เชื่องครับ
อืมครับผม
แต่อันนี้จะเป็นที่ เพาะพันธุ์อยู่นี่จะเป็นนกนำเข้า
อืมครับเขาก็เขาก็ตามธรรมชาติก็ไม่ค่อยเชื่องสักเท่าไหร่
ครับ อ่าจะไม่ค่อยเชื่องเท่าไหร่
แล้วโดยส่วนมากที่เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงเพื่อที่จะขายเป็นไข่หรือว่าขายเป็นเป็นลูก
ส่วนใหญ่ของที่นี่ก็จะเป็นไข่เป็นตัวครับ
อืมขายเป็นตัว
ครับ
แล้ว African grey เนี่ยเขา ออกไข่ทีละประมาณสักกี่ใบพี่
สามใบครับ
สามใบ สามใบนี่คือ มาตรฐานเลยประมาณสามใบ
ครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นนกเป็นนกปีก็คือ ทำผสมพันธุ์ปีปีละหนึ่งรอบแบบนั้นไหมหรือว่า
เปล่า ปีหนึ่งก็ประมาณสามสามรอบ
ก็คล้ายๆกับพวก sun conure
ใช่ครับ
อ่า แต่ว่าอันนี้เขาก็จะจะเป็นคนละตระกูลกันถูกไหมพี่หรือหรือตระกูลเดียวกัน
อ่าอันนี้อันนี้จะใหญ่ขึ้นมา
อ๋ออันนี้จะใหญ่ขึ้นมา
ไซส์ไซส์จะใหญ่ขึ้นมา
ครับผมคือ sun sun conure ก็คือเป็นไซส์เล็กหน่อย
ครับ
อันนี้ก็จะขยับไซส์ขึ้นมาแต่ไม่ได้ถึงขั้นกับใหญ่มาก
ยังไม่เท่ายังไม่เท่ามาคอ
อืมยังไม่เท่ามาคอครับผมอันนี้ก็เป็น African grey African grey การดูเพศเขาเราสามารถแยกได้ด้วยกับตาเปล่าไหมหรือเราต้องตรวจตรวจเลือดเขาเหมือนกัน
ได้ส่วนหนึ่งครับว่าสีสันเนี่ยตัวผู้จะเป็นสีเทาเข้มแล้วก็ตัวเมียจะเป็นสีสีเทา
อืม
ออกขาวๆหน่อย
ครับผม ก็ต้องใช้ประสบการณ์ ในการเลี้ยงนะครับในการในการสังเกต และอันนี้คือเขาผิวปากได้
พูดได้ครับพวกพวกนี้ว่าถ้าเลี้ยงจากลูกป้อน
ครับ
สามารถฝึกฝึกให้พูดได้เป็น เป็นประโยคก็มี
อืม ครับผมแล้วถ้าโดยธรรมชาติที่เป็นนกนำเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาเลี้ยงมาเพาะพันธุ์เขาสามารถเลียนเสียงเราได้ไหมพี่
เลียนเสียงได้
อ๋อเลียนเสียงได้แต่ถ้าเราอยาก
ครับ
ให้เขาพูดเป็นเป็นประโยค
อ่าก็ต้อง
เราก็ตั้งแต่
ต้องฝึก
ลูกป้อนเลยแล้วเราก็ฝึกเขา
ครับ
ก็คือเป็นเป็นนกที่สามารถเลี้ยงเชื่องก็ได้หรือว่าสอนให้เขาพูดก็ได้เช่นเดียวกัน
ได้
แล้ววิธีการดูแลยากไหมใน African Grey พี่
ไม่ยากครับก็เหมือน sun conure ครับ
ครับผม
ผลไม้
ครับ
น้ำอาหารอะไรเงี้ย
ครับผม
เสริมอาหารเม็ดบ้างอะไรเงี้ย
อืม ครับผม เพราะผมดูแล้วเขาน่าเป็นนกแบบอ่าลักษณะนิสัยเขาจะนิ่งๆหน่อย
ครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยตื่น ไม่ค่อยเสียงดัง แต่เขาน่าจะจำเจ้าของได้
ครับ
ก็คือเวลาก่อนที่จะเดินมาเนี่ยก็คือเขาก็ค่อนข้างเงียบ แต่พอเห็นเจ้าของหรือว่าอ่าเขาก็เริ่มที่จะส่งเสียงอ่าส่งเสียงอาจจะอาจจะเรียก แล้วในการดูแล African Grey ในหนึ่งวันเนี่ยคือเราต้องเข้ามาดูแลเขาทุกวันไหมหรือเรา
วันละครั้งครับ
วันละครั้ง วันละครั้งก็คือเราเข้ามาดูอาหาร
อาหารน้ำทำความสะอาด
ดูน้ำ ครับผม แล้วก็คือผมก็สังเกตเห็นก็คือคอนก็เขาน่าจะเป็นเป็นนกที่ใช้ปากในการอาจจะกัดหรือว่ารับปากประมาณนั้นไหมพี่
ใช่กัดแทะ
อ่า ครับผม
ว่ามีให้ให้อย่างอย่างมะพร้าวเงี้ยเขาก็สามารถแทะเหลือแต่กะลาเลย
อืมคือเราให้เป็นลูกเลย
ให้เป็นลูก
อ๋อ
เนี่ยให้อาจจะเพิ่งทิ้งไป
อืมก็คือเหมือนเหมือนแบบนี้ที่
แบบลูกลูกลูกพร้อมเปลือกอ่า
มีเปลือกด้วยอ่า
อ่าผ่าครึ่ง
อ่าเนี่ยเหมือนด้านล่างและด้านบนก็ได้อ่า
เขาก็แทะเนื้อ อย่างคู่นี้เป็นสีพิเศษจะเป็นสีแดงมีแดงขึ้นมา
อ๋อแดงที่ตัวเขาใช่ไหมครับ
ใช่
อันนี้คือเขาเขาร้อนหรือว่าเขาผัดขน
อ่าเป็นสีพิเศษครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นสีพิเศษ
อ่าสีสีของขนเขา
อ๋อ ครับผมอืม
พิเศษกว่าปกติปกติจะไม่มีขนสีแดง
ครับ
อันนี้จะมีทั้งทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมีย
อืมแล้วอันนี้เขาสามารถที่จ่ายลูกมาเป็นเป็นสีแดงตามตัวก็ได้ไหมอ๋อถ่ายทอด
ครับถ่ายทอดถ่ายทอดไปไปไปลูก
อ๋ออันนี้ก็คืออ่าพัฒนาขึ้นมาหรือหรือพี่เนี่ย
พัฒนาขึ้นมาครับพัฒนาสีขึ้นมา
อ่าพัฒนาขึ้นมา เพราะว่าชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วเป็น African Grey ก็คือมันก็บ่งบอกถึงสีตัวเขาอยู่แล้วโดยโดยตามธรรมชาติ
ใช่ครับ ครับ
ก็คือน้อยมากที่จะเห็นสีตัวเขามีมีสีแดงที่ตัวเขาอ่าอันนี้เป็นเป็นเสน่ห์ของ African Grey นะครับก็คือตอนนี้มีทุกคู่เลยใช่ไหมพี่ที่ทำที่ทำอยู่
ใช่ครับกรงละคู่กรงละคู่
อ่ากรงละคู่อันนี้เขาเป็นนกที่แบบอ่าเวลาตัวหนึ่งตัวใดเขาเสียเนี่ยคือเราสามารถเอาตัวอื่นเข้ามาจับคู่เลยได้อ่าเพราะว่ามันมันก็จะมีนกบางชนิดที่เขา
ได้ครับ อ่าที่ว่าจะไม่ยอม
อืมใช่ครับ
อันนี้สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนคู่เปลี่ยนอะไรได้ตลอดครับ
อืม ครับผมแล้วในเรื่องของราคานี่แพงไหมพี่ถ้าเป็นลูกบอลในแอฟริกันเกย์
ตอนนี้ลูกป้อนก็ประมาณเกือบสองหมื่น
ต่อตัวเกือบสองหมื่น
ครับตอนต่อตัวสี่สี่สิบห้าวัน
อ่า ประมาณสี่สิบห้าวันก็แสดงว่าอ่ามันราคาของ African Grey เนี่ยคือ ประมาณไม่ไม่ค่อยสวิงไหมหรือว่าก็จะอยู่ประมาณระดับระดับนี้ประมาณ สองหมื่น
เท่าที่ดูก็มันก็ขึ้นลงตามตามตลาดนะว่าความต้องการจำนวนของอะไรเงี้ย
อืมครับผม ครับ แต่น่าจะไม่ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
ไม่มาก
อ่าครับผม ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ที่น่าน่าเลี้ยงแล้วก็น่านำนำมาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับหรืออ่าจะเป็นอ่าการเลี้ยงแบบ ลูกป้อนนะครับเพราะดูแล้วก็คือในเรื่องของอาหารก็สามารถหาได้ ตามทั่วไป
ครับผลไม้ผัก
ผลไม้ก็ตามฤดูกาล เขากินได้หลากหลายชนิด
ใช่ครับ
แล้วก็ สิ่งสำคัญนะเสียงไม่ค่อยดัง
อ่า
นะครับถ้า
ไม่ถ้าอันนี้เลี้ยงไม่ค่อยมีปัญหากับเพื่อนบ้าน
อืม ถ้าเราเราเราอยู่ตรงเนี้ยก็คือค่อนข้างที่จะห่างจากสถานที่แรกที่เราคุยกันณตอนนี้ก็ยังได้ยินเสียงนกซันคอนัวยังร้องอยู่นะครับดังดังดังมายันตรงนี้นะครับแต่พวกแอฟริกันเกย์เขาก็ค่อนข้างเป็น
ครับ รักสงบกว่า
เป็นเป็นนกรักสงบด้วย แล้วสมมุติว่าคนที่เขาอยากจะซื้อลูกป้อน เขาควรมี ข้อสังเกตในการ เลือกซื้อนกลูกป้อนแอฟริกันเกย์ยังไงบ้างสมมติตามไม่ได้ซื้อตามฟาร์มตามร้านค้าทั่วไปที่เขามีขาย เราควรดูยังไงว่านกตัวนี้สุขภาพดีแข็งแรงครับพี่
ก็ดู ดูนกแบบไม่ซึม
อืมครับ
ดูเบื้องต้นนี่มันก็ยากบางบางคนก็ ซื้อเสร็จก็ให้หมอตรวจก็มี
อืมครับผม ก็คือซื้อแล้วก็ไปให้หมอตรวจในเรื่องของสุขภาพ
อ่าว่ามีเชื้อมีมีโรคอะไรแฝงอยู่ไหม
อืม อืม ครับผม ครับ
กับนกที่ได้มา
อืมเพราะบางทีถ้าเราซื้อตามฟาร์มก็ค่อนข้างที่จะอ่าไว้วางใจได้
ก็ปลอดปลอดภัยระดับหนึ่งแล้ว
อ่าแต่ถ้าไปซื้อตามร้านคือเขา เขาก็อ่าตามสภาพนะเขาเขาอาจจะหลายๆตัวรวมกัน
อ่า
เลี้ยงเพื่อจำหน่ายเลี้ยงเพื่อขายบางทีเราก็ไม่รู้ว่าตัวตัวหนึ่งตัวใดเนี่ยมันมันแฝงมันมีโรคหรือว่าติดมาจาก
อ่ามีโรคไหมอะไรเงี้ย
อ่ากรงอื่นๆมาหรือเปล่านะครับมันก็ค่อนข้างที่จะ ที่จะมีความเสี่ยงนะครับสำหรับคนที่ ที่สนใจหรือว่าอยากจะเลี้ยงในนกกลุ่มใดๆก็แล้วแต่ควรเลือกจากฟาร์มที่เขาเขาเรียกว่าที่เราไว้วางใจมีมาตรฐานมันก็จะได้เขาเรียกได้นกที่มีคุณภาพด้วย
ครับ
นะครับราคาก็อาจจะตามคุณภาพของตัวนก
ครับ
บางคนอาจจะมองในเรื่องของราคาถูกหน่อยก็เลือกซื้อตามท้องตลาดแต่มันก็มีความเสี่ยง
อ่า
แต่ถ้าซื้อตามฟาร์มก็บางทีก็ซื้อในเรื่องของคุณภาพส่วนหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อแล้วกันของแต่ละคน
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งสถานที่นะครับที่พวกเราเองก็อยากจะ มาแนะนำนะครับวันนี้ก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับนกหลากหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นแอฟริกันเกย์หรือว่าซันคอนัวนะครับแล้วก็ยังยังมีสัตว์ชนิดใหม่เพิ่มขึ้นมาเป็น sugar glider ซึ่งในเรื่องของ African Grey ก็ก็เป็น เป็นนกชนิดแรกๆนะที่ผมได้มาพูดคุยด้วย เพราะว่าโดยส่วนมากก็หลักๆ ผมก็จะ พูดคุยกับนกเล็กซะส่วนมากก็จะเป็นพวก หงส์หยกเลิฟเบิร์ดหรือว่าจะเป็นพวก cockatiel แล้วก็ sun conure ก็ก็มีประปราย นะครับวันนี้ก็ได้มาเรียนรู้กับนก African Grey นะครับแล้วก็ sugar glider แล้วก็ชนิดอื่นๆนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งฟาร์มแล้วกัน สุดท้ายก็อยากให้พี่ฝากช่องทางการติดต่อให้หน่อยพี่ ติดต่อพี่ได้หรือว่าติดตามผลงานพี่ได้ ช่องทางใดบ้าง
ก็ จะมี Facebook ชื่อ
ครับ
ต้อมต้นฮิรันมาศเป็นภาษาอังกฤษครับ
อ่าครับผม ครับอ่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูครับผมมี
แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ก็ศูนย์
ครับ
เก้า เจ็ด
ครับผม
เก้า สี่ หก สองสอง
ครับ
เก้า สอง ครับ
ครับผมอ่าอันนี้ก็ฝากเอาไว้อีกหนึ่งสถานที่นะครับอีกหนึ่งแห่งนะครับแล้วก็ฝากกลุ่มเล็กๆของพวกเราด้วยนะครับกลุ่มหงส์หยกแปดริ้วแล้วก็เพื่อนๆสามารถไปติดตามได้นะครับทางช่อง Facebook ก็หงส์หยกแปดริ้วนะครับ ทางช่อง YouTube ก็หงส์หยกแปดริ้วเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับฟาร์มนกต่างๆหลากหลายนะครับตอนนี้ก็อาจจะมีนกชนิดอื่นๆนะครับที่ได้เข้ามาพูดคุยนะครับโดยหลักๆแล้วก็คือก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแค่นกหงส์หยกเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าของฟาร์มหลายๆที่นะครับจากที่นี่เองด้วยนะครับก็ได้ มาพูดคุยมาเรียนรู้นะครับกับนก African Grey แล้วก็ sun conure นะครับแล้วก็ sugar glider นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามคลิปของพวกเรานะครับในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณครับ